ธันวาเว้าหยังลูก คิดฮอดอำพ่อบ่ <laughs> คิดฮอดแฮงบ่ <laughs> คิดฮอดเอื้อยอันนำบ่ คิดฮอดเอื้อยอันนำบ่ลูก ธันวาเอ้ย คิดฮอดเอื้อยอันอันอยู่บ่ <laughs> คิดฮอดแฮงบ่ดู ฮอดแฮง <laughs> คิดฮอดเอื้อยอันเด้อ คิดฮอดเอื้อยอันอันเด้อ